จากนี้ไป ทักษิณหรือนักโทษชายทักษิณซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพันธมิตรประชาชนเนี่ยก็ทำเพลงขึ้นมาว่า จับทักษิณติดคุกเนี่ยตอนนี้ก็ทักษิณก็ติดคุกบางคนไม่ได้ติดเนี่ยอยู่ต่างประเทศไม่เคยเห็นตัวเลยหลังจากที่เข้าเรือนจำก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ จากนี้ไปนะ ทักษิณเสื้อแดงจะต้องพิสูจน์ตนเองว่าจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ใครเป็นกบฏต่อแผ่นดิน รัฐบาลของทักษิณรัฐบาลของเศรษฐา จะต้อง ทำหน้าที่จนสุดกำลัง ทำไม่สามารถทำหน้าที่จนสุดกำลังได้ กรรม จะเกิดจากการกระทำนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของนักโทษชายทักษิณนะวิษณุเครืองามคราวนี้ก็เปลี่ยนคำพูดฮะจากเดิมบอกว่าทักษิณไม่สามารถขอพระราชทานอภัยโทษได้อีกนะฮะไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะฮะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
นี่ถือเสมือนที่นักโทษเนี่ยถูกจำคุกสั่งจำคุก1 ปีและถ้าหากว่านักโทษ1 ปีทั้งหลายได้รับสิทธิประโยชน์อย่างไรคุณทักษิณก็จะได้รับสิทธิประโยชน์อย่างเดียวกัน
อื
เช่นอาจจะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษรับการลงโทษอะไรเมื่อถึงเวลาที่มีการลดทั้งหลายทั่วประเทศคือถ้าเขามีการลดกันก็จะได้ประโยชน์จะได้คุณทักษิณจะได้ลดหรือไม่ผมไม่รู้จะได้สิทธิประโยชน์เหมือนกับคนอื่นทุกอย่าง
ม อืม
ที่อยู่ในเกณฑ์อย่างเดียวกันมีการลดหรือไม่ผมไม่รู้เพราะคนไปเล่นคาดหมายว่าเดี๋ยววันเฉลิมวันห้าวันพ่อวันอะไรจะลดผมไม่มีความรู้ในเรื่องนั้น
ครับก็คิดว่าเป็นสิทธิ์ของคุณทักษิณนะครับในการขอพระราชอภัยโทษนะครับแล้วก็อยากจะฝากรัฐบาลช่วยกันดูแลปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ระบบความยุติธรรมในเรื่องเกี่ยวกับคนที่ก็มีเงื่อนไขอาจจะคล้ายๆกันอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเท่าเทียมกันในประเทศไทยก็ฝากรัฐบาลไว้ด้วยครับ
อย่างนี้มันถือเป็นอภิสิทธิ์เหนือกับคนอื่นๆไหมเพราะคนอื่น
เป็นสิทธิ์ก็เป็นสิทธิ์ของคุณทักษิณครับตามที่ได้ตอบไป
ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวกษริน วงศ์กิติชวลิต โรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ จังหวัดราชบุรี ธรรมชาติให้ได้แค่พรสวรรค์แต่พรแสวงเป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่จะต้องสร้างขึ้นเอง ธรรมชาติให้ได้แค่มโนวิญญาณแต่มโนธรรมเป็นเรื่องที่มนุษย์จะต้องสร้างขึ้นเอง ธรรมชาติให้ได้แค่สองมือแต่การใช้สองมือสร้างประโยชน์สุขให้กับประเทศชาติก็เป็นเรื่องที่มนุษย์จะต้องสร้างขึ้นเองเช่นกัน ถ้ามือสะอาดชาติจะไม่ล่ม คนที่มือสะอาดคือคนที่ซื่อสัตย์สุจริตและรู้จักพอ เพราะธรรมชาติของมนุษย์นั้นไม่รู้จักพอ ไม่ชอบปรับขนาดของใจให้เท่ากับจำนวนเงินแต่ชอบปรับจำนวนเงินให้เท่ากับขนาดของใจความทุกข์ของมนุษย์จึงไม่ใช่การไม่ได้ ความยากของมนุษย์จึงไม่ใช่การไม่มี แต่ความทุกข์ยากของมนุษย์อยู่ที่การไม่พอต่างหาก ประเทศชาติก็เปรียบเสมือนบ้าน ข้าราชการก็เปรียบเสมือนหลังคา ชาวประชาก็เปรียบเสมือนพื้นบ้าน ถ้าหลังคาบ้านรั่วพื้นบ้านย่อมตากแดดตากฝนจนตัวบ้านผุพังทลาย ประชาชนไม่ได้เกิดมาเพื่อรอรับพายุฝนแห่งการทุจริตของใครบางคน ไม่ได้เกิดมาเพื่อรอรับเปลวแดดแห่งการโกงกินของคนบางกลุ่ม และไม่ได้เกิดมาเพื่อโต้ลมพายุแห่งความเห็นแก่ตัวของคนบางพรรค การทุจริตคอร์รัปชันจึงเป็นมารดาแห่งความชั่วทั้งปวงโดยมีความยากแค้นของประชาชนความยากจนของประเทศชาติเป็นบุตรหลาน โลภะทุจริตเป็นรากแก้วยืนต้นเติบโตเป็นการโกงกินมีกิ่งใบที่แหลมคมประดุจหอกและดาบคอยทิ่มแทง ออกดอกเป็นกลิ่นคาวเลือด ให้ผลที่มีรสฝาดเฟื่อนและแสบเผ็ดแก่คนทั้งแผ่นดิน ประเทศชาติจะอยู่รอดได้ต้องอาศัยคนที่มีใจสัตย์ซื่อมือสะอาดปกป้องชาติไม่ให้ล่ม เท้าที่ไม่มีบาดแผลย่อมกล้าลุยโคลน คนที่ไม่มีความทุจริตในหัวใจย่อมกล้าต่อกรกับอิทธิพลความชั่วร้าย มือที่สะอาดกล้ากำยาพิษฉันใด ใจที่สะอาดย่อมไม่หวั่นไหวต่ออามิสเครื่องล่อฉันนั้น จะรอเทพที่ไหนให้ช่วยผล รอกุศลที่ไหนให้ช่วยสร้าง มีแต่มือมีแต่ใจไม่จืดจาง ที่ต้องล้างที่ต้องรื้อลงมือทำมือต้องสะอาดชาติจึงไม่ล่มด้วยการปฏิบัติตามโอวาท3ประการดังนี้ 1. มือนี้ต้องปล่อยวางความชั่ว เพราะการทำความชั่วครั้งแรกย่อมเปิดประตูให้ทำความชั่วครั้งที่2ครั้งที่3ตามมา เพียงเพื่อปกปิดความผิดนั้นต้องทำความผิดอีกหลายครั้ง การทุจริตโกงกินครั้งแรกย่อมจูงมือความชั่วนานับประการตามมา 2. มือนี้ต้องทำดี ธรรมชาติให้สองมือไว้ไม่ใช่เพื่อกอบโกยผลประโยชน์แต่ให้ไว้เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้แก่ประเทศชาติดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนหนึ่งว่า คนเรานั้นต้องหมั่นทำความดีบ่อยๆเพื่อให้จิตคุ้นชินกับความดีเพราะถ้าไม่ทำดีก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้ความชั่วเข้ามาแทรกแซงได้ง่าย 3. ใจดวงนี้ต้องเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงต้นกล้าแห่งคุณธรรมไม่ใช่เรือนเพาะชำต้นกล้าแห่งกิเลสตัณหา สองมือนี้ต้องนำต้นกล้าแห่งคุณธรรมในจิตใจมาเพาะปลูกลงบนพื้นแผ่นดินไทย ให้กิ่งใบแห่งคุณธรรมนั้นแผ่สาขาก่อให้เกิดร่มเงาแห่งความผาสุกตลอดไป ท่านผู้มีเกียรติคะ ไม่มีมือที่พิการใดจะพิการไปกว่ามือที่ไม่ยอมสร้างประโยชน์ให้แก่แผ่นดิน ไม่มีมือของอาชญากรใดจะน่ากลัวไปกว่ามือที่สกปรกของคนโกงกินชาติบ้านเมือง และไม่มีพระหัตถ์ของพระพรหมองค์ใดจะสร้างสรรค์ประเทศชาติให้งดงามได้เท่ากับมือสะอาดชาติไม่ล่ม เกิดมาแล้วต้องใช้ชีวิตให้สมค่าคำว่าคนโดยการใช้สองมือที่สะอาดสร้างชาติให้เจริญ เมื่อตอนเราเกิดเราร้องไห้ในขณะที่คนอื่นยิ้มระรื่น ตอนเราตายเราต้องยิ้มระรื่นโดยที่คนอื่นร้องไห้ ทำอย่างนี้ได้จึงจะเป็นผู้ที่มีมือสะอาดชาติไม่ล่มอย่างแท้จริง
วิษณุเครืองามบอกว่าทักษิณสามารถที่จะขอพระราชทานอภัยโทษได้เพิ่มเติม ในช่วงงานพระราชพิธีตามปกติเช่นวันที่5ธันวาขึ้นปีใหม่หรืองานสำคัญสำคัญพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีสมเด็จพระเทพ ก็สามารถที่จะขอพระราชทานอภัยโทษได้นะครับและทักษิณก็สามารถที่จะขอทำการพักโทษได้ หมออ้ำนะฮะก็บอกว่าเนี่ยปีใหม่เนี่ยนะฮะทักษิณก็จะได้หลุดพ้นกลับไปอยู่บ้านอย่างแน่นอน เขามั่นใจแบบนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ในขณะที่ กลุ่มที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ก็แบ่งเป็นสองฝ่าย ในระยะแรกก็เสียอกเสียใจศูนย์สปปส.ก็บอกว่าภารกิจเสร็จสิ้นละนะฮะประเทศชาติเป็นสงบสุขละ ขอปิดศูนย์สปปส.ที่ต่อต้าน กลุ่มขบวนการที่ดำเนินการเกี่ยวกับการกระทำความผิดดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ นะฮะเพราะว่าบ้านเมืองเข้าสู่สภาวะปกติในขณะที่พิษณุเครืองามก็บอกว่าก็สามารถที่จะขอพระราชทานอภัยโทษได้อีกนะฮะหลังจากนี้ นะครับ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมก็แสดงความยินดีนะที่ ทักษิณได้รับพระราชทานอภัยโทษนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทนายความของทักษิณบอกคดีคงค้างเพียบเลยแล้วก็จะกำลังเข้าไปทำการหารือทักษิณ นะครับเพื่อที่จะพิจารณาว่าจะสู้คดีที่เหลืออย่างไร นะครับเพราะกรณีของทักษิณนั้นเป็นกรณีที่มีคดีบานปลายอีกยาวของค้างบนศาลอีก18คดี ค้างอยู่ที่ปปช.อีก3คดี ค้างอยู่ที่อัยการสูงสุดมีคดีมาตรา112นะครับที่ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีคดีที่เกี่ยวข้องกับกองทัพบกไปดูหมิ่นกองทัพบก ซึ่งก็เป็นอีกคดีหนึ่งฮะซึ่งทนายความก็บอกว่ามีบางคดีที่ เป็นคดีสามารถเพิกถอนได้นะก็หวังว่าเป็นรัฐบาลก็จะเพิกถอนได้ก็คงจะเป็นแนวคิดของเขา นะครับในขณะที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ผู้ที่เรียกร้องทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมต้องเป็นประชาธิปไตย คราวนี้บอกว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของทักษิณชินวัตรนะครับที่จะขอพระราชทานอภัยโทษก็ขอให้รัฐบาลเนี่ยทำแบบนี้กับนักโทษคนอื่นๆเหมือนกัน มาวันนี้ ประชาชนคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับคงได้เข้าใจอะไรมากขึ้น ถ้าท่านมองการเมืองเท่าตามองเห็น ท่านก็เห็นเพียงการขอพระราชทานอภัยโทษและได้รับพระราชทานอภัยโทษ คงเหลือการติดคุกของนักโทษชายทักษิณเป็นเวลา1ปี นะครับและกำลังเห็นการจะขอพระราชทานอภัยโทษเพิ่มเติมอีกซึ่งผมเคยเรียนไว้แล้วทักษิณไม่จบแค่นี้เขาจะเดินต่อ ซึ่งบังเอิญฟลุก เขาจะขอพระราชทานอภัยโทษอีก นะครับแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นและตราตรึงไว้คือราชกิจจานุเบกษา ที่มีการระบุไว้ว่านักโทษชายทักษิณนั้นยอมรับสารภาพว่าทำการทุจริตคอร์รัปชันจริง ในกรณีไหน ในกรณีของ Exim Bank ปล่อยกู้ให้กับรัฐบาลพม่าแล้วให้ มาซื้อคอมพิวเตอร์ในบริษัทของตนเอง ความเสียหาย เป็นหมื่นล้านบาท ความเสียหายจากกรณีหุ้น ชิน ทักษิณยอมรับสารภาพว่าตัวเอง นะโกงจริง เรื่อง หวยบนดินซึ่งที่ผ่านมา คนเสื้อแดงเถียงกันตลอดเวลา ว่าไม่จริงนะทักษิณไม่ได้โกงที่ไปทำหวยบนดินเสร็จแล้วก็เอาไปแจกคนเสื้อแดงแจกเด็กทั่วไปแล้วบอกว่าเนี่ยคือเงินของทักษิณเป็นโครงการของทักษิณทั้งที่ กรณีการทำหวยบนดินแล้วเนี่ยจะต้องเอาเงินเข้ากระทรวงการคลังไปขอผ่านสภาและอนุมัติเอามาใช้แต่ไม่บอกว่าเป็นเงินของตัวเอง ทักษิณก็ยอมรับสารภาพว่าได้กระทำความผิด จริงและก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ตอนนี้ทักษิณจะขอพระราชทานอภัยโทษอีกวิษณุเครืองามก็บอกว่ามีสิทธิ์ที่จะขอพักโทษอายุแก่อายุมากนะครับมีสิทธิ์ขอพระราชทานอภัยโทษนะครับเพราะว่า เป็นเงื่อนไขตามปกติที่นักโทษทั่วไปจะได้รับ นะครับแต่ผมเรียนหุ้นส่วนว่ามันไม่จบแค่นี้ ถึงแม้ว่าที่เขาได้รับพระราชทานอภัยโทษไปแล้วและจะได้เพิ่มเติมใน3คดีแรกเขายังมีคดีคงค้าง นะครับอีก ทั้งหมด18คดีบนศาล3คดี นะครับ ที่ปปช.อีก2คดีอย่างน้อยนะ คงค้างที่อัยการสูงสุดนะเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ การเมืองมันลึกซึ้งนะ การเมืองมันซับซ้อนนะ หยอกย้อนกลอุบายจากนี้ไป ทักษิณหรือนักโทษชายทักษิณซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพันธมิตรประชาชนเนี่ยก็ทำเพลงขึ้นมาว่า จับทักษิณติดคุกเนี่ยตอนนี้ก็ทักษิณก็ติดคุกบางคนไม่ได้ติดเนี่ยอยู่ต่างประเทศไม่เคยเห็นตัวเลยหลังจากที่เข้าเรือนจำก็ว่ากันไปนะฮะ แต่ จากนี้ไปนะ ทักษิณเสื้อแดงจะต้องพิสูจน์ตนเองว่าจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ใครเป็นกบฏต่อแผ่นดิน รัฐบาลของทักษิณรัฐบาลของเศรษฐา จะต้อง ทำหน้าที่จนสุดกำลัง ทำไม่สามารถทำหน้าที่จนสุดกำลังได้ กรรม จะเกิดจากการกระทำนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธาภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันดูฟังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ข้าแผ่นดินเอาไว้ เอาประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธาภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งค น คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักใจยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงรินถ้าแผ่นดินเอาไว้ บอกประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักใจยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดีตายอย่างภักดีหนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักใจยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม